อ่ะ สวัสดีครับผม เอาน้ำแข็งมาส่ง <laughs> ทีมงานครับ มาเราไปซื้อ น้ำโคกน้ำเปล่าให้ผู้เฒ่านะครับ แปลงเก่า โอ้ เดี๋ยวเบิ่งเสี่ยมอสครับ เบิ่ง ลีลาการคีบอ้อยของเสี่ยมอสครับผม อ่ะนี่ติ๊กน้ำแข็งครับ เป็นไงโอ้จวดจัดเหรอวะ เอา เทใส่ เป็นไง
มันเป็นยังไง
ฮ้อนวะ
ผ่อน
<laughs> ฮ้อนกับเขาห่ม
หาเขามากินด้วย
ไม่ได้ฮ้อนมานำเด้อ
ข้าวเช้ายังไม่
บ่แล้ว ซาผมไว้
ถ้าเบิกเงินยัง200
โอ้ยเดี๋ยวไอ้อ้อยมันเลี้ยวกัน
อันนี้
อ้อยตัดได้แล้วจะเบิกอย่างเดียวฮะ
ให้เราได้ ไอ้บ่ต้องหักบ่ต้องเอาให้อันนี้ผมให้เราได้ ตัดไว้ ผมเดี๋ยวค่อยหักเอาซุมนั้นก็ได้
ซุ่มไหน
ซุมเดี๋ยวผมไปฉีดยาให้ก็ได้
มันนะ
ฉีดยาฉีดหยัง หักเอาเสื้อไหมอันนี้ผมตัดให้เราซื่อ
นี่ทำให้มองแต่เนี่ย <laughs> เออ เป็นบ้านเลยเถ่าแก่
บ่ว่างเลย
เออ โอ้มันเคยเดินหอบปะ มันเศร้าแล้วมันเมื่อยเลยเนาะ
ฮะ
เสียงรถสนุก เอาเมื่อล่ะน้ำเย็นๆมันเป็นยังไง
เว้ยมันก็แซ่บรสเดียว
ตาดอยเก่งครับปะ
อันนี้มีแต่คิดให้แต่เราโลด ตัดออก
น้ำเลี้ยงกับไปปั่นกันก็ตัว
บ่ได้ฟันผมบอกนะ
ไป โอเคผมมาแล้ว <coughs> เอา เลยครับไป ครับบางเที่ยงเที่ยงเราหยอกมาเอา บางเที่ยงอะไรหยอกมาเอา
ไปก่อนครับ
ฮะ
นั่นโมแมนเล่น โมแมนบ่ โมแมนเล่น วัดวัด วัด
<laughs> กำแล้ว
วัด
โอเค ส่งซิกกับพ่อครับ เอา โอ้เสี่ยมอสหายดีแล้วไว้ หายดีแล้ว กระแทกแดกดันได้แล้ว เอา หลังจากที่พักฟื้นมาโดนครับ ไปปลูกที่ไสครับไอ้
ปลูกที่บ้านปอนะ
ตก
อยู่ไปทางเลยบ้านเพื่อเวียงไปทางไปหนองบัว
พ่อไอ้วัดเราไปปั้นว่าหั่นน่ะ
อ่า
อ๋อ จักไรครับอยู่หั่น
สองไร
ของอะไร
มันหกแต่จังสิเฮ็ดหยัง
อ๋อ สองไรครับ ประมาณตันกว่าป่ะ
หัว
ร้อยกว่ามัด ครับ <coughs> เหมือน ทีมงาน นี่เกียร์ให้ข้างนั้นด้วยเนี่ย <laughs> เอาใส่อีแตนเท่าไหร่ไป
เออ
ไป โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งลีลาการขี่บอยของเสี่ยมอสครับ ไปครับ ว่ากำเดียวบหลายนะครับผม 505E โอ้พอไหมก็ลั่นเลยวะ อายา เดี๋ยวมาด้วยสาวโหดวะ เอาแก้ยืนคุ้มด้วย เป็นยกลอยเบิ่งไว้
ไม่เฮ็ดง่ายอยู่เด้
เอาเรื่อยอยู่เด้
สายโหดเด้อไหม
ใจโหดอ่ะ
ห่างหลายคันแล้ว
เอ้ย ครับผม ไปครับ แต่ว่าเพิ่นกำเที่ยวบ่หลายครับเพราะว่า มันสิมุนนะครับผม เวลาคนเอาไปยอดเอาไปปลูกไปใส่ขึ้นห้างปลูกมันขึ้นยากครับ ถ้ามันได้มุนแล้วนะครับผม มันใส่ได้ไปเผาหนา
ฮะ
เผาหนาใส่ได้ไป
ไปแล้ว มันรูด
เปลี่ยนเบิดลายไปเลย
ผมพันกว่าบาท
มันเป็นน้ำยางเขาบอกปะ
ฮะ
มันเป็นน้ำยาง
แกนไปแล้วมันรูด
แกนเผามันบ่ครับ
อ่า
อันน้อยๆต่อมาเผาหนา อ๋อ
คือมัน
อ๋อ เอา ครับ เบิดแล้วครับ หมดแล้ว อันนี้ของผมครับเนี่ย อืม วันแล้ว <laughs>
ต้องเก็บกองก่อนพูดได้
ฮะ
งานต่อกาผมเริ่ม มีกำลังแล้วดิ
เป็นไง อยากเติมพลังเดี๋ยว <laughs>
เริ่มซ้อมว่าท่านผมแล้วที่แรกผมหนาปัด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 เนาะ
เออ โอ้เมย์เห็นได้สอกาบอ่ะ
ไปที่เจ้าโบนแล้ว
เออ ว่างๆก็สอซอยเล่าเด้อ มาตรฐานแต่ว่า ทีมงาน บอกเราใส่เกียร์ให้นะใส่แต่เกียร์สโลว์อะไรบ้างเนี่ย
ง่ายบ่ได้มันบ่มี
<laughs> มันมีภาคบังคับมันวะ
แม่น เอามาเอาไอ้คือน้ำมาแท้ว่าสิเปิดเงินจัก200ค่อยใส่เทอร์โบ
เออ <laughs> กินนี่วะ กินนี่วะอาหารเม็ดอ่ะ <laughs>
บ่เหลือแล้ว
เอ้ยมันแดดมันนี่เป็นลมค่อยๆเฮ็ดไป
เอาผมก็อยากคือกัน เราว่าเดี๋ยวมาเลี้ยงอยู่
เออ ตัดอ้อยแล้วกัน
เอาแล้วจะกินจังได
ฮะ
แล้วจะไปกินจังได
เออ
เป็นได้
<laughs> บ่แล้วง่ายดอก โอ้มันก็เด่นหอบดีเลยว่ะ ไอ้เสียมัน ไปไป <laughs> อ้วนแล้ว ใจเย็นเสียมัดอ้วนนะ ไปแล้ว แต่ว่าเถาแกด่าเลยเสียมัด เฒ่าแก่อยู่อยู่มันว่า <laughs> อ่ะโอเคครับผม คลิปนี้พาเบิ่งหน้างานครับไปเรื่อยนะครับผมตัดอ้อยพันนะครับ หมองผมเสียวกับ170มัดครับ ถ้าเหลือนั่นก็ให้วัวเพิ่นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้พันอ้อยนะครับคนตัดเพิ่น มีผู้เดียวนะครับ หมด ทางพุ่นเพิ่นกะสิตัดอ้อยไป3ของเพิ่นต่างหากครับ นี่ นะครับผม ไปเรื่อย นะครับ ไปประมาณเที่ยง กินข้าวแล้วบ่ายโมงก็ออกมาขึ้นพันอ้อยครับ เลยพามันไปปลูกต่อ โอ้จวดจัดเลยวะ พอก่อน โอ้กำหนึ่ง โอ้ คือสิเซียนมาโดนครับเสี่ยมอสหลังจากพักฟื้นมาตั้งหลายเดือนไหมตั้งแต่ปีใหม่จนผมชีพอ้อยแล้วนะครับ เพิ่นไอ้ ยัง ไอ้สุขภาพภายในเพิ่นมัน ยังบ่ไอ้ 100% ครับ น่าจะหายดีแล้วล่ะนะครับผมเพิ่นประสบอุบัติเหตุรถตำม้านะครับ เอาโอเคครับทุกท่าน พอละ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อครับเด้อคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.